ท่านพิมพ์ภัทราครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ดิฉันพิมพ์ภัทราวิชัยกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ ดิฉันมีเรื่องร้องเรียนท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ พื้นที่ที่อยู่บริเวณชายฝั่งทะเลด้านอ่าวไทยค่ะ ดิฉันลงพื้นที่นะคะ มีพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะตอนนี้นะคะ ก็คือพี่น้องที่อยู่บริเวณอำเภอขนอมนะคะ ได้บอกถึงความเดือดร้อนว่ามีเรือคลาดหอยนะคะ ได้บุกรุกพื้นที่ไปทำความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ดิฉันอยากจะอธิบายให้ท่านประธานได้เข้าใจนิดนึงนะคะ ว่าเรือคลาดหอยเนี่ยมันมีความทำความลำบากให้กับพี่น้องประชาชนอย่างไรนะคะ ดูง่ายๆนะคะ คิดง่ายๆก็เหมือนกับรถไถนาอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันอยู่ในทะเลนะคะ เรือคลาดหอยเนี่ยเขาก็จะมีด้ามมีวัสดุลงไปข้างหน้านะคะ แล้วทีนี้ก็ทำลาย ดินนะคะบริเวณใต้ท้องทะเลนะคะ มันเหมือนกับมีการไถดินบริเวณทะเลเนี่ยนะคะพลิกขึ้นมาทำให้ ไม่ว่าจะเป็นแหก็ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอวนก็ดีที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเขาตั้งเอาไว้เกิดความเสียหาย เพราะว่ามันมีเศษหอยนะคะ เศษหินที่โดนเรือคลาดเนี่ยนะคะทำกระจัดกระจายก็ไปติดอวนไปติดแหของพี่น้องประมงชายฝั่งนะคะ ก็เลยอยากจะให้ท่านประธานกลับเรียนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ปีที่ผ่านมาทางประมงจังหวัดได้ดูแลเรื่องนี้เป็นอย่างดีค่ะ แต่ปีนี้นะคะ พวกเรือคลาดหอยเนี่ยก็ได้ย้ายพื้นที่จากท่าสลาจากสิชน ตอนนี้มารุกรานอยู่ที่ขนอม ก็เลยอยากจะขอความร่วมมือ ไม่ว่าจะเป็นตำรวจน้ำนะคะ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม รวมจนถึงกระทรวงเกษตร ให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยด่วนค่ะ ประการถัดมาท่านคะก็คือเรื่องของการฟื้นฟูพื้นที่ภัยพิบัตินะคะ พื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งของนครศรีธรรมราช ท่วมตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา นับวันนี้นะคะสิบเดือนแล้วท่านประธานคะยังไม่ได้รับการฟื้นฟูเลยค่ะ ถนนที่ได้ฟื้นฟูก็มีแค่ถมหลุมบ่อนะคะ แต่ว่าพื้นที่สะพาน พื้นที่ท่อนะคะที่ขาดไปชาวบ้านยังต้องอาศัยทำทางชั่วคราวอยู่ วันนี้รัฐบาลได้ตั้งงบประมาณ ปีใหม่แล้วก็อยากจะให้ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกันด้วยค่ะ
ครับเรื่องนี้